สวัสดีครับ ผมนาย Disorn SWatdee ครับ รหัสนักศึกษา 1166304620402-2 ครับ มาทำข้อสอบ Final ภาคทฤษฎีข้อที่ 3 ครับ เขียน SQL แสดงชื่อวิดีโอเรื่องใดที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะฮะจากลูกค้าครับ โอเค โอเคครับ ล็อกอินเรียบร้อยครับ โอเค โจทย์แสดงรายชื่อลูกค้าฮะก็ โอเค select ครับผม select เหมือนเดิม เลือกรายชื่อก็เป็น name ครับ <coughs> จากนะครับ แล้วก็มาเขียน sub query นะครับ เออไม่ใช่ เลือกจาก v name ก็คือ ชื่อของวิดีชื่อคอลัมน์ชื่อในตารางวิดีโอนะครับ ก็ให้มันนับนะครับ เขาโอเคเขาการนับ ก็คือให้นับจำนวนที่ถูกเช่านะฮะของวิดีโอนะครับแล้วนำมาแสดงนะครับ ตั้งชื่อการนับนี้ว่า rental แล้วก็เขาครับ โอเค จากตารางวิดีโอนะครับ <coughs> จากตารางวิดีโอตั้งชื่อว่า v ครับ โอเค ต่อไปเชื่อม join เชื่อมตาราง rental นะครับ <coughs> การเช่านะครับ ตั้งชื่อว่า r นะครับ video number ครับ <coughs> โอเค เชื่อมตาราง rental นะครับกับวิดีโอนะฮะ ก็คือเพื่อที่จะรับค่าการเช่ายืมนะฮะ ในตารางของวิดีโอมาครับผม group by group by video number นะครับ แล้วก็ video name ครับ video number แล้วก็ชื่อของวิดีโอนั้นนะครับ order by order by ได้รับความนิยมสูงสุดจากมากไปน้อยนะครับ โอเค rental เขาแสดงมา 1 คอลัมน์ เออหนึ่ง row นะครับหนึ่ง row โอเค โอเค หนังที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าแล้วก็คือ Attack of the Killer Tomato นะครับ เรียบร้อยครับข้อ 3 ครับ